ท่ามกลางความมืดของจักรวาลที่ไร้ขอบเขต มีชื่อหนึ่งที่แม้แต่เหล่าจักรพรรดิแห่งกาแล็กซีก็ยังหลีกเลี่ยงจะเอ่ยถึง เขาคือ DX51 Nightstalker Warlord ผู้ไร้พ่ายผู้นำกองทัพเงามืด และนักฆ่าไร้ร่องรอยจากยุคหลังการล่มสลายของดวงอาทิตย์ที่สอง ในตำนานเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป DX51 เกิดขึ้นจากการทดลองลับของสภานักวิทยาศาสตร์ดาโกนิก เมื่อร้อยปีที่แล้วเขาคือผลงานต้นแบบของนักรบสายพันธุ์ใหม่ เครื่องจักรกลเครื่องชีวะมีเพียงจิตสำนึกเดียวที่ยังเหลืออยู่ ความแค้น หลังจากถูกหักหลังแอร์และทิ้งร่างไว้กลางสนามรบโดยอดีตพันธมิตร DX51 ฟื้นคืนจากซากโลหะและเศษซาก ดี เอ็น เอ ของทหารนับพัน ความทรงจำของเขาถูกผสานเข้ากับฐานข้อมูลทางยุทธศาสตร์ขั้นสูงสุด เขาไม่ใช่เพียงนักรบอีกต่อไป เขากลายเป็นอาวุธ ชุดเกราะไนท์สตอไฮกอเกอร์ของเขาสร้างจากแร่เงามรณะซึ่งดูดซับแสง ทำให้ไม่มีแสงใดสามารถสะท้อนกลับได้ ตัวเขาจึงแทบจะล่องหนในความมืด เซ็นเซอร์ไม่สามารถตรวจจับได้แม้แต่เสียงหายใจก็ไม่เล็ดลอด ศัตรูเรียกเขาว่า เงาเดินได้ ไม่มีผู้ใดเห็นเขามากกว่าหนึ่งครั้ง เพราะผู้ที่ได้พบหน้าของไนท์ทอเกอร์ไม่มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่เพื่อเล่าเรื่องราว ฐานที่มั่นของเขาอยู่บนดาวย่อยไร้ชื่อ ที่ซึ่งไม่มีแสงไม่มีชีวิตไม่มีความเมตตาดาวเคราะห์นั้นเต็มไปด้วยเครื่องจักรและหุ่นยนต์ดัดแปลงที่จงรักภักดีต่อเขาแบบไม่มีเงื่อนไข ทุกยูนิตในกองทัพเขาไม่มีหัวใจ แต่มีโปรแกรมเพียงหนึ่งเดียว ตามคำสั่งของ DX51 เท่านั้น DX51 ไม่เคยพูดมากเขาใช้การสื่อสารแบบเทเลปาธีกับกองทัพของตนเขาควบคุมยุทธวิธีในระดับนาโนวินาที การโจมตีของเขารวดเร็วและแม่นยำเหมือนเครื่องจักร แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความโกรธเกรี้ยวของวิญญาณนักรบโบราณ ไม่มีดาวใดที่เขาเคยบุกรุกแล้วเหลือไว้ให้มีชีวิต ทุกแห่งที่เขาผ่านไปจะกลายเป็นเถ้าถ่านและตำนาน แต่แม้จะดูไร้หัวใจโลกทั้งจักรวาลก็ยังสงสัยว่าทำไมเขาถึงยังคงสู้ คำตอบนั้นอาจอยู่ในเศษความทรงจำสุดท้ายของเขา รูปภาพเก่าภาพเก่าของหญิงสาวคนหนึ่งในมวลหมอกดิจิทัล รูปภาพที่ไม่เคยถูกกลบรูปที่ถูกเก็บไว้ในไฟล์ชื่อ Project ELAINA มีข่าวลือว่าอิเลนาคือโปรแกรมเมอร์ที่สร้างอัลกอริทึมจิตสำนึกในร่างของเขา และเธออาจจะถูกฆ่าตายโดยเหล่าสภาผู้ทรงอำนาจ เพราะพวกเขากลัวว่า DX51 จะมีหัวใจมากเกินไป ตั้งแต่นั้นมา DX51 จึงไม่รับคำสั่งจากใครอีกเลยเขาเผาทุกฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับโปรเจกต์นั้น และเริ่มภารกิจล้างแค้นอย่างเงียบๆทีละดาวทีละระบบ กองยานสงครามของเขาเคลื่อนผ่านอวกาศอย่างไร้เสียง แต่ทุกที่ที่พวกมันไปถึงจะเต็มไปด้วยความเงียบแบบที่น่ากลัวที่สุด เงียบเพราะไม่มีเสียงร้องไม่มีชีวิตเหลือ อาวุธประจำตัวของ DX51 คือดาบพลังงานแบบเวฟฟอร์รากเมน Void Charge ที่สามารถตัดผ่านโล่พลังงานของศัตรูในระดับโมเลกุล มีเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ที่เคยเห็นการเคลื่อนไหวของเขา และสามารถบรรยายได้ว่าเขาไม่ได้โจมตีด้วยความเร็วเขาโจมตีด้วยเวลา เมื่อสภารวมจักรวาลประกาศตั้งค่าหัวเขาเป็นอันดับหนึ่งของจักรวาล นักล่าหัวเงินนับพันต่างพยายามตามล่า แต่ไม่มีใครได้กลับไปไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุดเท่านั้น แต่เพราะเขาพร้อมจะตายทุกครั้งที่ต่อสู้ DX ห้าสิบเอ็ด ไม่ได้ต่อสู้เพื่อเงินไม่ได้ล่าอำนาจเขาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในแบบของเขา ยุติธรรมที่ไม่มีศาลไหนเข้าใจ และแม้จะไม่มีใครแน่ใจว่าเขามีชีวิตจริงหรือไม่ แต่ทุกๆ ครั้งที่ระบบนิรภัยของสถานีอวกาศดับลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ทุกครั้งที่คลื่นสัญญาณหายไปแบบลึกลับ ทุกครั้งที่ดาวเคราะห์หายไปในคืนเดียว ชื่อของ DX ห้าสิบเอ็ด Nightstalker จะกลับมาในคำกระซิบของเหล่าผู้รอดชีวิต เขายังอยู่ คำเตือนถึงผู้ที่คิดจะต่อต้านหรือหักหลังเขา อย่าหันหลังให้ความมืดเพราะเงานั้นอาจไม่ใช่แค่เงา